เรานิทานหมูเบน
ฮะ
อืม
มันใกล้จะหลับแล้วนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ฟังลูกเล่านิทานหมูสามตัวเหรอ
ได้ฟังฟังอยู่หูฟังอยู่
อ๋อ อ่ะแล้วเต็มเต็มจะเล่าเรื่องอะไรอีกคะแม่รอฟัง
เออเล่าเรื่องเออเล่าเรื่อง
ว่าเรื่องผีใช่ไหมได้ปะมีเรื่องประสบการณ์ผี
ไม่เราเรื่องการ์ตูนเราเรื่องการ์ตูน
ครับ
อะไรดี
เรื่องอะไรดี
เล่านิทานนี้ดีกว่า
อือฮึนิทาน
หนูน้อยบวชแดงเอาเอาคุกกี้ไปให้คุณแก่
โอเค
หนูน้อยบวชแดงอาศัยอยู่ในบ้านกับแม่
อือฮึ จ้ะ
แล้วหนูน้อยบวชแดงก็บอกแม่ว่า
จ้ะ
หนูห่วงคุณยายจันเพราะว่าเพราะว่าคุณยายเป็นป่วยเลยหนูน้อยหมวดแดงเอาเอาคันเอาคุกกี้ไปไปให้กับนมแล้วแล้วทันทีที่เจ้าเจ้าหนูหมวดแดงน่ะได้เดินอยู่ใช่ไหมแล้วทันทีที่น้อยน้อยหนูหมวดแดงน่ะ
จ้ะ ครับ อือฮึ
กำลังเดินอยู่แล้วทันทีที่น้อยน้อยหมวดแดง
ใจเย็นเรื่อง
หนูน้อยหมวกแดง
หนูน้อยหมวดแดงกำลังเดินอยู่แล้วทันทีหมาป่าก็เดินตามมาข้างหลัง
อือฮึ จ้ะ อืม เหรอ หมาป่าเดินตามข้างหลังเลยเหรอ
หมาป่าเดินตามมาข้างหลัง
จ้ะ แล้วยังไงอีกลูก
แล้วแล้วแล้วหนูน้อยหมวดแดงก็ไปเจอคนล่าคนล่าคนล่าหมาป่าแล้วแล้วหนูน้อยหมวดแดงมาบอกว่า
ว่า
มามามาที่นี่ทำไมเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวหมาป่าก็มาหรอก
อืม
แล้วหนูน้อยหมวดแดงก็แล้วแล้วหนูน้อยหมวดแดงก็เดินทางไปต่อแล้วแล้วเจ้าแล้วเจ้าจับหมาป่า
หือ
ที่จับหมาป่าครับคนจับหมาป่า
ค่ะ จ้ะ
เขาก็ได้เห็นหมาป่าแล้วเขาก็ยิงยิง
อือฮึ
ยิงปืนไปใส่ใช่ไหมขา
จ้ะ อ๋อยิงปืนใส่ขาหมาป่า
แล้วขา ใช่ครับแล้วหมาป่าก็ล้มเอาตะข่ายลงมาจับหมาป่า
อือฮึ จ้ะ
ก็จับได้แล้วแล้วหนูน้อยหมวดแดงก็ได้เดินผ่านไปไปถึงบ้านคุณยายพอดี
เหรอ อ๋อ
พอถึงแล้วก็เห็นก็เห็นหมาป่ากลายแบนก็เห็นหมาป่าก็กลายร่างเป็นเป็นเป็นคุณยายแกล้งเป็นคุณยายใช่ไหมคะ
อือฮึ อืม อือ ๆ ๆ หมาป่า
แล้วแล้วหมา
หมาป่าแปลงร่างเหรอ กลายเป็นคุณยาย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่ปากดำหน่อย
อ๋อ เป็นคุณยายที่หน้าตาแปลก
แล้ว ใช่ครับ
อือฮึ
แล้วหนูน้อยหมวกแดงก็คิดว่าไม่ใช่คุณยายใช่ไหมเป็นหมาป่าแล้วหนูน้อยหมวกแดงก็เดินออกไป
จ้ะ อือฮ
เดินึทางไปต่อพอเดินทางไปจบไปถึงบ้านคุณยายใช่ไหมก็เจอคุณยายจริงๆเอาเอาคุกกี้มาฝากครับคุณยายแล้ว
อ๋อ ครับ
หนูน้อยหมวกแดงก็เดินไปเดินไปแถวแถวย่าก็ไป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 บ้านไปบ้านแม่ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ก็เรื่องราวนี้ก็จบแล้ว
จบลงแล้ว สรุปเรื่องนี้มีหมาป่ากี่ตัวเนี่ย
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว อ้าว แล้วไอ้ตัวที่ถูกจับได้อะ
ตัวที่สูตรจับได้ก็อีกตัวหนึ่งนะตัวเดียว
อ๋อ ก็คือตัวเดียว
ใช่
เป็นอีกตัวหนึ่ง แต่สุดท้ายก็มีแค่ตัวเดียว
ใช่ครับ
โอเค แล้วนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรลูก
สอนให้รู้ว่า สอนให้รู้ว่าต้องระวังหมาป่าด้วย
อ๋อ ต้องระวังหมาป่านะ